สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้จะพาทำไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วมะขามค่ะ นี่คือส่วนสะโพกนะ แจ้งทางร้านเขานะ ให้เขาเลาะกระดูกออกให้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ นี่ก็เลาะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็จะหมักด้วยสามเกลอ ซอสปรุงรส ผงปรุงรสไก่ ซอสหอยนางรม น้ำตาล ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องหมักไก่กันค่ะ สามเกลอ น้ำตาลมะพร้าว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรสไก่ ซอสปรุงรส น้ำล้างครกนะคะ ที่เราโขลกสามเกลอนะ ค่ะ จากนั้นเอาไก่ลงไปหมักเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเราก็จะหมักเอาไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะคะ หาพลาสติกมาคลุมไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะ จากนั้นมาทำน้ำจิ้มแจ่วมะขามค่ะ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก พริกป่น น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรส จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วมะขาม พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาย่างค่ะ เอาส่วนหนังขึ้นนะ เอาส่วนหนังขึ้นแบบนี้ ค่ะ จากนั้นย่างไฟอยู่ที่ร้อย ไฟอยู่ที่ร้อยแปดสิบนะคะ ใช้เวลา สิบ นาทีก่อน แล้วเราค่อยปรับไปเรื่อยๆนะคะ สิบ นาที ไฟอยู่ที่ร้อยแปดสิบค่ะ อ่า พอครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้ไก่ ประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็จะกลับข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ อบต่ออีก สิบ นาที ไฟเท่าเดิมนะคะ ร้อยแปดสิบ พอครบ สิบ นาทีแล้วเราก็จะมาดู ไฟแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะ จากนั้นเราก็จะกลับ เอาข้างล่างขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นก็อบต่ออีกสัก ห้า นาทีค่ะ เราใช้เวลาไป ยี่สิบห้า นาทีนะ เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ อ่า จากนั้นก็มาสับเสิร์ฟเลยค่ะ ไก่เรานุ่มมาก สุกถึงเนื้อในเลยค่ะ สุกถึงเนื้อในนะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ สะโพกไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วมะขามก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ